ปอดจังไร
สวัสดีครับ สวัสดียามเช้า น้องพอสมาปั่นจักรยานเล่นครับ ซิ่งจะปั่นไปไหน นี่ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ไป ไปเลย ไปแล้ว ไอ้พอสซิ่งไปแล้ว มาปั่นกลับมาบัดเนี่ย กลับมา อย่าเอาตีนกำเบรกติล่ะ
บ่เบรก บ่เบรก
มาปั่นมา ปั่นมา ปั่นมา กำเบรกเอา อย่าเอาตีนลง
กำเบรก
ไปพุ่น ไปปั่นไปพุ่นเลย
ฮะ
พุ่น
พุ่น
เออ ไปแล้วครับ พอซิ่ง โอ้ เยอะๆ เยอะๆ อย่าเอาตีนเบรก กำเบรก กำเบรกเอา นี่ไงพอด ไอ้พอดกำเบรกนี่ดิ กำลงดู เวลาสิเบรกกำนี่ โอเคปะ กำสองข้างกัน เออ กำจังซั่นแหละ อย่าตีนเบรก ลองปั่นไปเลย ไปเบรกเบิ่ง ปล่อยเบรกติล่ะ ปล่อยเบรก
เอาขาลง
เอากำเบรก บ่เอาขาลง เออ นั่นแหละ ปล่อยเบรก เวลาสิปั่นไป ปล่อย เออ ไปแล้วครับ พอซิ่งครับ
เอาขาลง
กำเบรก กำเบรก ปล่อย ปล่อยติล่ะ ปล่อยเบรก ปล่อย เออ เวลาสิเบรก พอดกับเบรก เบรก กำเบรก อย่าเอาขาลง เอากำเบรกเอา เออ นั่นแหละ ปล่อยเบรกบัดนี้ เวลาสิปั่น ปล่อย กำ ไปแล้วครับ พอซิ่ง มา พอซิ่งปั่นมา กำเบรก เวลาที่จอดกำเบรก จื้อ ค่อยได้สั่น บีบแตรนะ บีบแตรนะ เอ้ ไป ปล่อยเบรก ปล่อยเบรก ถ้าจะปั่นไป ขับเป็นหรอบ่
ขับเป็นแล้ว
เอา บ๊ายบายครับ หันหน้า หันกล้องมา พอซิ่ง หันหน้ามา พอซิ่ง บ๊ายบาย สวัสดีครับ โอ้ ลมเย็นมากเลยครับวันนี้ พอซิ่ง บ๊ายบาย สวัสดีครับ
ครับ
จุ๊บ
รู้เนี่ย
จับดีๆ จับดีๆ มันสิล้ม